ท่า Band Fly Low to High นะคะท่านี้นะคะจะได้ในส่วนของกล้ามเนื้ออกบนนะคะวิธีเล่นนะคะแล้วก็หาผูกหาเสานะคะสำหรับผูก band นะคะก็ตำแหน่ง low เนาะก็เอาประมาณเข่านะคะจะใช้สองเส้นก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้เส้นเดียวก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราไหวหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วนะคะก็กำ band ไว้อย่างนี้นะคะ แขนตรงนะคะแล้วก็ดึงแขนขึ้นมาเข้าหากลางลำตัวเลยค่ะ นับหนึ่ง นับสอง อย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเล่นโดนเนี่ยมันจะรู้สึกเกร็งที่หน้าอกได้เลยนะคะแล้วก็ข้อควรระวังก็คือว่าจะไม่ใช้ตัวเหวี่ยงนะคะแล้วก็ตัวตั้งตรงเสมอค่ะท่านี้นะคะแนะนำทำเซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะคะแล้วก็ทำด้วยกันทั้งหมด สามถึงสี่ เซตค่ะ